ทางนะครับ
เหยียบด้วยนะ
ไปข้างล่างใช่ไหมครับ ข้างล่างพี่ข้างล่างใช่ไหม ขอคนประคองด้วยนะครับ
ถ้าบ้าเป็นเอกนะ ถ้าบ้าเป็นน้องปุ๊ก
เดี๋ยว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  รองเท้ารองเท้ารองเท้าอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงรองเท้าอยู่ไหน รองเท้ารองเท้ามาลองกัน รองเท้ารองเท้ารองเท้าผ้าใบอยู่ไหน มันก็ลงไม่ได้นะ
กดนะกด replay เลย
ด้วยจับด้วย
อ่า ญาติโยมญาติโยมครับมีรองเท้ามาปลดญาติโยมด้วยครับ
นี่มานี่เลยผมมึงอ่ะ
แล้วไม่มีลูกศิษย์ดึงออกจากย่ามเหรอ ใส่ถุง
นี่เหรอคู่ไหนอ่ะ
คู่ใหม่คู่ใหม่คู่ใหม่อ่ะ
มีไหมอ่ะเขามีเปล่า
ก็แล้วก็แล้ว
ไหวจัง ไหวจัง
นอนนอน
ใส่แบบใส่แบบ
นอนให้ติดพื้น
ขอหนูอยู่ข้างๆลูก
เท้าใหม่ไม่มีเนาะ
ต่อรองด้วย
ลองลอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เหมือนในคลิปหรอก ใช่คู่นี้เหรอ นี่คู่เก่าไหม
ไม่ไม่ได้มาหาไม่เจอ
ที่ถามแม่ว่าจะใส่ที่ไหน
นิมนต์ค่ะ
นิมนต์ด้านนู้นด้วยครับ โอ้โห ให้ความหวังหลายวันซะด้วย
ทางนู้นทางนู้น
นิมนต์ทางนี้
ทางนู้นทางนู้นนิมนต์ทางนู้นนิมนต์ทางนู้นครับนิมนต์ทางนู้น นิมนต์ทางนู้นครับนิมนต์ทางนู้นก่อนครับรอญาติโยมรอใส่บาตรอยู่ครับ
ใส่บาตร
ญาติโยมรอใส่บาตรพระใหม่อยู่ครับ
ถอดรองเท้าใส่บาตร อย่าถึงก็นั่งเลยโยมเพราะอะไร เพราะอะไร อ่าเข้าใจไหม
อีกเยอะเลยหลวงพี่
หนึ่งสอง ครับอีกทีนะครับ หนึ่ง อ๋อแป๊บนึงนะครับ
นัดมึงว่าไง
หนึ่งสอง โอเคครับได้แล้วครับ
วิดีโออ๋อวิดีโอ ใครอีกครับ
มีใครอยากจะถ่ายไหมครับ ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองขออีกทีครับหนึ่งสองโอเคครับ ถ่ายไหมครับถ่ายรวมกันไหมงั้นเดี๋ยวขอมาอยู่ฝั่งนี้บ้างครับพี่พี่ผู้ชายเสื้อเหลืองมาอยู่ฝั่งนี้เลยครับ อ่าคุณคุณลุงมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะพอดี balance โอเคครับ โอเคครับ อ่าได้ครับได้ครับ คุณลุงขยับเข้าอีกนิดนึงครับ ครับ มองกล้องนะครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองขออีกทีครับ ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง ครับได้ครับ มองกล้องหนึ่ง มองกล้องนะครับหนึ่งสองขออีกทีครับหนึ่งสองโอเคครับ
ย่าขอกล้องนี้ด้วยนะครับ ย่ามองกล้องหนูนะ ครับหนึ่งสอง พ่อแม่จ๋า
ขอพ่อกับแม่ครอบครัว
หนึ่งสอง ครับผม
ครับเดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองอีกทีครับ หนึ่งสองครับ กล้องนี้นะครับหนึ่งสองขออีกทีครับหนึ่งสองโอเคครับ
อ่ะไปนี่ไปกระยาย เองไปกระยาย เองต้องมาคู่กระยายมาลินด้วย
มา
ลินด้วยลินด้วย
ขยับเข้าได้อีกคนละครึ่งก้าวนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
อลิน
ตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ อันนี้
ครับเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสองแล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง ครับ
เล่นถ่ายก็
รูป